นะเพื่อนๆ จะมารีวิว รีวิวเผาถ่าน ลืมเผา ลืมถ่ายให้เบิ่ง ตอนเอาฟืนใส่ ลัดเอาเลย นี่ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ เผาอบถัง ลุกแล้วก็ปล่อยไว้ ข้างล่าง เผาข้างบนนี่ บ่ได้เผาข้างล่างเลยเพื่อนๆ มันมีหลายวิธีเผาถ่าน เผาข้างล่างขึ้นก็มี เผาข้างบนลงก็มี แล้วแต่วิธี วิธีใดก็ดีคือกันแหละ แต่ว่าส่วนลูกค้านี่มักเผาข้างบน มันสบาย สะดวกสบาย บ่ต้องมาจูฟืนยาก โอเคเพื่อนๆ โอเค มาถ่ายเบิ่งส่ำนี้แหละ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิป